เมืองไทยเราเป็นเมืองที่มีแดดเยอะมาก รถยนต์แต่ละคันจึงจำเป็นจะต้องมีฟิล์มกรองแสง เพื่อลดความร้อนที่จะเข้าสู่ในห้องโดยสารรถยนต์นั่นเอง งานติดตั้งฟิล์มรถยนต์ ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ จึงเป็นงานที่ยังจำเป็นจะต้องมีอยู่ต่อไป ไม่ว่ารถยนต์คันนั้นจะเป็นรถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง หรือใช้พลังงานไฟฟ้าก็ตาม การติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ หรือฟิล์มกันความร้อนรถยนต์ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ติดตั้งได้ จำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้ มีการใช้อุปกรณ์ มีการฝึกอย่างถูกต้อง เพื่อลดความเสียหายกับงานนั้นๆด้วย เราจึงได้จัดหลักสูตรการเรียนช่างติดฟิล์มรถยนต์ขึ้นมา โดยการเรียนนั้นจะเน้นการฝึกกับรถจริงๆ หรือทดลองการทำงานจริงๆ สำหรับหัวข้อที่เรียนก็จะมีดังนี้เช่น การเลือกฟิล์มชนิดของฟิล์มให้เหมาะสมกับการใช้งาน ข้อสอง การเลือกอุปกรณ์สำหรับติดฟิล์มและวิธีการใช้งานอย่างถูกต้อง ข้อสาม วิธีการลอกฟิล์มเก่า และการทำความสะอาดกระจกรถยนต์ก่อนติดฟิล์ม ข้อสี่ การวัดขนาดและการตัดฟิล์ม ข้อห้า วิธีการติดฟิล์มกระจกบานข้างรถยนต์ ข้อหก วิธีการติดฟิล์มกระจกบานหน้าและหลังที่มีลักษณะเป็นส่วนโค้ง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการเรียนที่เน้นภาคปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเรียนนั้นได้จบออกไป แล้วสามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้ทันที สำหรับผู้ที่สนใจเรียนช่างติดฟิล์มรถยนต์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ สกายเทคชอป ของเรา สำหรับค่าเรียนนั้นก็ถูกมากเมื่อเทียบกับอาชีพที่เราจะมีได้ในอนาคต